แฟรนไชส์ต่อไปค่ะพี่บุ๋มค่ะเราจะพาทุกท่านไปพบกับแฟรนไชส์ของมินิมาร์ทค่ะนะคะเอมินิมาร์ทนี้เนี่ยเห็นทุกมุมเมืองเลยทุกตอกซอกซอยหัวมุมถนนมีหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ทำไมคนถึงได้มาจับธุรกิจนี้นะคะ ตอนนี้ต้องขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ พบกับคุณสยามนวิมลสมบัติ และคุณโชติวัฒน์ตระกูลมีโชคชัยเจ้าของแฟรนไชส์เซเว่น อีเลฟเว่นบูธหมายเลข เอ ยี่สิบสี่ เอ ยี่สิบห้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คู่คุณแม่คุณลูกนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
มาร่วมพูดคุยกันคุณแม่เชิญนั่งเลยค่ะ
คุณแม่มองดิฉันแล้วไม่กล้าเดินเข้ามา
ค่ะ
<laughs> คุณแม่ตะลึงอยู่นะคะ ในความสวยของพี่บุ๋มอยู่ค่ะ
คุณบุ๋มสวยมาก
ขอบคุณค่ะ คุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
คะถามสักนิดนึงทำไมถึงตัดสินใจทำเป็นแฟรนไชส์ของเซเว่นคะ
ค่ะ เพราะว่าแฟรนไชส์ธุรกิจของเซเว่นจะเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิต
อ
และเป็นธุรกิจขอืงครอบครัวได้ค่ะ
ม
ปีแรกเนี่ยค่ะ เราเปิดสาขาแรก อีกหกเดือนต่อมาเราก็เปิดอีกสาขาหนึ่ง สี่ปีเราเปิดถึงห้าสาขา
โอ้โห
พอสาขาที่หกนี่ก็คืออย่างเซเว่นเรามีอยู่หน้าปากซอยกลางซอยเราจะเปิด
ค่ะ
เอ่อ ทางแฟรนไชส์ทางเซเว่นจะมาเปิด ทางเซเว่นเขาจะมาถามเราว่าเราพร้อมที่จะเปิดเป็นแฟรนไชส์อีกสักแห่งหนึ่งไหมคะเขามีระบบการจัดการที่ดีอยู่แล้ว
นะคะ เออ เงินเขาไม่ให้มีเยอะค่ะ พนักงานไม่ได้เก็บเงินเยอะค่ะเชื่อค่ะ
แต่จะเน้นในเรื่องของบริการกับสินค้านั่นเองนะคะคุณแม่
ค่ะใช่ใช่
เออ
ค่ะ คุณแม่เปิดมากี่สาขาถึงมาแนะนำให้คุณลูกเนี่ยมีสาขาด้วยคะ
ค่ะ เปิดหกสาขาค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เลยแนะนำกำลังจะเปิดสาขาให้กับคุณลูกทำด้วยเหรอ
ค่ะตอนนี้
คือ คือจริงๆผมสนใจอยู่แล้วเพราะว่าเห็นว่าเป็นธุรกิจที่แม่ทำไว้ตั้งนานแล้ว
อ๋อค่ะ อันนี้หนูนึกว่ารวมกันหกสาขาคือ
เออเพิ่งรู้
เอาเปล่าครับ
คุณแม่ทำประสบความสำเร็จมาคนเดียว
เออ
มาหก
หก
เลยหก
แล้วก็
สาขาค่ะ
สาขาแล้วตอนนี้ลูกก็เลยอยากทำบ้าง
ผม ใช่ก็เลยเปิดเป็นสาขาของตัวเองขึ้นมาเพราะว่าคิด
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจังหวะเวลาตอนนี้เราพร้อมที่จะมาช่วยธุรกิจของแม่แล้วเพราะแต่ก่อนผมก็เป็นพนักงานบริษัททั่วไปอย่างเงี้ยครับแต่เห็นว่าด้วยประสบการณ์ทำงานจากการทำงานวิจัยการตลาดมาแล้วก็ผนวกกับว่าเออการเรียนรู้จากแม่แล้วก็ประสบการณ์จากแม่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถึงเวลาแหละที่เราต้องมาเปิดแล้วแล้วตอนนี้เพิ่งเปิดได้ประมาณห้าเดือนนะครับ
อื ม อ่า ค่ะ
ในห้าเดือน
ก็บอกตรงๆคือตอนแรกนี่เหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆครับแต่ว่าคิดว่าเราเราไม่ได้ท้อครับเราก็ยังยังสู้ต่อแล้วก็เราคิดว่าตอนเดือนแรกอ่ะเป็นเดือนที่เหนื่อยที่สุดเพราะว่าเรายังสร้างทีมงานเราไม่แข็งแรงพอ
ค่ะ
แต่พอหลังจากเดือนหนึ่งผ่านไปนะครับก็เริ่มลงตัวแล้วครับ
ถ้าฉันจะกลายเป็นเฒ่าแก่แล้วเนี่ยนะคะจะไปขอคำปรึกษาได้ที่ไหนอะไรยังไงคะอยู่
อืม
เราไปศึกษาได้ที่บูธของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ หรือโทรศัพท์ไปที่ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ค่ะละค่ะ
คล่องมาก
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ให้กับคุณสยามนเนี่ยค่ะ
อาถ่ายรูปตรงนี้
และคุณโชติวัฒน์ขอบพระคุณค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้านะคะ คุณแม่คะขอเก็บไมค์นิดนึงเดี๋ยวเชิญด้านหน้ายืนใกล้ๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวยืนใกล้ๆกันเลยนะคะ